มีข่าวสิเว้าสู่ฟังนะครับพี่น้องข่าวเกี่ยวกับคนไทยในเกาหลีนะครับ พากันนะครับพากันไปเก็บเห็ดมากินนะครับ บ่ฮู้บ่มั่นใจว่าเห็ดกินได้อย่ากินนะพี่น้อง บ่คุ้มนะครับที่จะเสี่ยง เพราะว่ามันบ่แม่นเห็ดบ้านเฮานะครับแต่มันก็กินได้อยู่นะครับสำหรับผู้ที่ฮู้ นะครับ อย่าเฮ็ดครับ <laughs> อย่าไปเก็บมากินถ้าบ่ฮู้พี่น้อง อาจจะถูกเห็ดตายเบี้ยก็ได้นะครับ ครับ เข้าป่าหาเห็ดนะครับพี่น้องลองเบิ่งนะครับ เห็ดเป็นตะออกบ่ เห็ดกอนะครับเห็ดกอเห็ดแก่มีอยู่ครับเห็ดแต่ว่ามันเห็ดกินได้มั้ง นะครับผมก็บ่มั่นใจกัน นะครับ บ่ได้เฮ็ดงานนะครับก็เลยมาหาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับ เห็ดนะครับเห็ดกะเห็ดกอบ้านเฮาแหละครับพี่น้อง นะครับ ถ้ามีก็คือเห็ดกอบ้านเฮาแหละครับพี่น้อง นะครับ มีอยู่นะครับเห็ดแต่ว่า ครับ เห็ดก็มีอยู่นะครับ นี่นะครับ แต่ว่ามันแม่นเห็ดกินบ่นะครับมันเห็ดตายเบี้ยนะครับผมก็บ่มั่นใจนะครับ เราต้อง นี่นะครับอันนี้เห็ดดินบ้านเฮาเลยครับพี่น้อง อันนี้เห็ดดินบ้านเฮาเลยครับนี่ นะครับ เห็ดดินบ้านเฮาเลยนี่ นะครับ สรุปแล้วนะครับ สรุปแล้วก็มีนะครับเห็ดมีคือเก่าพี่น้อง เห็ดนะมีนะครับแต่ว่าสิกล้ากินบ่นะครับ เพราะว่ามันมีข่าวนะครับมีข่าวว่าคนไทยกินแล้วแพ้นะครับ ไปโรงพยาบาล นะครับ เพิ่นยังโชคดีนะครับเพราะว่าบ่เป็นหยังหลายนะครับผมนะบ่เป็นหยังหลายนะครับเพราะว่ากู้ภัยซอยเพิ่นไว้ทันนะพี่น้อง นะครับ เหตุเกิดนะครับเหตุเกิดเมื่อวันศุกร์นะครับศุกร์ที่ผ่านมานะครับ คนไทย3คนนะครับพี่น้องนะ ได้ กินเห็ดป่านะครับ ก่อนจะพบอาการผิดปกติ ถึงขั้นนำตัวส่งโรงพยาบาลพี่น้อง คนไทยนะครับที่อยู่ในเกาหลี เมื่อเวลาประมาณ 01:30 นะครับของวันที่22กรกฎาคมนะครับ เกิดเหตุชาวไทย3คนนะครับ 3คนนะครับที่พัก อยู่ในเมือง ย่องกำอึบนะครับ ย่องกำกุล จน ลานันโด นะครับประมาณนี้นะครับ มีอาการนะครับปวดศีรษะนะครับปวดศีรษะและอาเจียนขั้นรุนแรงพี่น้อง เพิ่นก็เลยได้แจ้งรายงานเข้าไปนะครับศูนย์กู้ภัยนะครับ119เพื่อขอความช่วยเหลือนะครับพี่น้องทางด้านนายแพทย์119ที่ถูกส่งไปที่ยังที่เกิดเหตุนะครับได้เล็งนำตัวนะครับส่งห้องฉุกเฉิน ส่งห้องฉุกเฉินนะครับ โรงพยาบาลใกล้เคียงทันที นะครับ ก่อนจะพ้นขีดอันตราย ออกมานะครับในเวลาต่อมานะครับ เพิ่นได้ถามนะครับเพิ่นได้รับการเปิดเผยจากนายเอ นามสมมุติกับคนอื่นว่า แอบไปนะครับแอบไปเก็บเห็ดนะครับ บนภูเขานะครับ แล้วก็พากันมาประกอบ อาหารนะครับกินกันนะครับ โดยทั้งหมดนะครับบ่ฮู้ว่าเห็ดนี่มีพิษนะครับพี่น้อง เห็ดนี่มีพิษนะครับ ก็เลยทำให้มีการส่งผลให้มี อาการอาหารเป็นพิษนะครับตามที่ข่าวเพิ่น บอกมานะครับ ต้องขอขอบคุณครับข้อมูลข่าวจาก แท็กกุ๊กนิวนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ เพิ่น มีข่าวให้นะครับพอได้เตือนพี่น้องชาวไทย ในเกาหลีนะครับ มันบ่คุ้มหรอกครับคันอยากก็ซื้อเห็ดกระป๋องกินเลยพี่น้องนะ คันบ่มั่นใจนะครับแต่ว่าเขาเจ้าก็กินอยู่นะครับ เขาเจ้ากินอยู่นะครับเขาเจ้าไปเก็บมากินอยู่เห็ดก็ได้ นะครับบ่แม่นว่ากินบ่ได้ แต่สำคัญนะครับถ้าบ่มั่นใจก็อย่ากิน นะครับพี่น้อง คือคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็ไปเก็บนะครับแต่ว่า มันบ่หลายนะครับผมก็เลยบ่ได้เอามากินนะครับพี่น้อง ผมก็เลยบ่ได้เอามากิน นะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นะครับ สำหรับข่าวสั้นๆนะครับฝากเตือนพี่น้องคนไทยในเกาหลี นะครับ ให้รู้ถึงนะครับอันตรายนะครับ จากสิ่งที่เราบ่ฮู้นะครับ ถ้าบ่ฮู้นะครับบ่ฮู้ก็บ่กินซะเลยนะครับสิดีกว่านะครับ เพราะว่ากินไปมันก็บ่คุ้มนะครับ มันเสี่ยงเกินไปนะครับก็บ่กินนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม นะครับหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนนะครับขอลากันเพียงส่ำนี้นะครับผม คันถึกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แน่นะครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนขอลากันเพียงส่ำนี้สวัสดีครับ